สัตว์อะไรที่คุณเคยเจอบนท้องถนน และรู้สึกว่ามันแปลกที่สุด สวัสดีครับ ผม MiXRR สัตว์ที่ผมไม่เจอเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลกที่สุดนะฮะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันแปลกสำหรับผมนะ เออ ขับอยู่ในซอยดีๆ ใครจะไปคิดเพราะว่าจะเจอนกยูง แล้วไม่ได้เจอตัวเดียวด้วยนะ นี่ฮะ ในซอยหลังบ้านนี่เองฮะ ท้ายซอยฮะวันนี้ เฮ้ย นกยูงนี่ว่า นกยูงนี่ว่า นั่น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  เออ มัน มันใกล้มากครับ มันอยู่ใกล้มากนะครับ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะไปจอดนานนะ แต่เมื่อกี้เช็คแล้วนะครับ ไม่มีรถนะ ไม่มีรถ เออ ก็เลยแบบ จอดดูซะหน่อยนะฮะ เออ นะ เออ แต่ไม่ได้แบบ หางไม่ได้แบบฟูเหมือนที่เราเห็นในภาพนะฮะ แล้วผมก็ขับมาเรื่อยๆฮะ เนี่ยขับเข้ามาในซอยเรื่อยๆเนี่ยแหละ เฮ้ย อีกตัว เฮ้ย มีสองตัวนี่วัวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรครับ ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ มีสองตัวจริงๆด้วย วันนี้เจอสองตัวเว้ย นั่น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 ดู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  เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เนี่ยทำอะไรครับ กิน กินอะไรอยู่ครับผม กินอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเอ้ย อย่า อย่ากลัว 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 เฮ้ย มันกลัว อย่าไป อย่าไปทำมันกลัว เออ ไปไปไป เดี๋ยวมันตะเลิด
ปล่อยมัน
แล้วก็ไปเจออีกตัวหนึ่ง
ทำ ปล่อยมันใช้ชีวิต
<laughs> เออนี่นะเอ้ยมันมีสองตัวเฉยเลย
สบายของมันไป
เออ ตอนแรกมันนึกว่ามีตัวเดียวอะ ตอนแรกคือผมเคยเจอมาแล้วเว้ย แล้วผมก็คิดว่ามันมีแค่ตัวเดียวไง เออ แต่ไม่น่าเชื่อมันมีสองตัว แต่ไม่ใช่สองตัวแหละ ตอนนี้ไม่ใช่สองตัวแล้ว พอล่าสุดผมเคยไปเจอมัน ตอนที่ผมขับรถเล่นนะครับ ไม่ได้ติดกล้องไปนะ ก็เจอสามตัวคุณ <laughs> สามตัวนะ มันมีบ้านหลังใหญ่ที่เขาเลี้ยงอยู่นะ เออ แล้วมันก็ บินเล่นอยู่แถวนั้นนะ เออ มี มีป้ายด้วยนะ แบบให้ระวังนกยูงด้วย เออ นะครับ เออ แต่มันก็ไม่ได้อะไรนะ มันก็อยู่ของมันเหมือน เหมือนหมาเลยอะ เออ เหมือนหมาเลยอะ คิดดูดิ นี่นกยูงนะ เฮ้ย แต่ก่อนจะเข้าบ้านนะ อันนี้ขับเข้าบ้านนะฮะ ก่อนจะเข้าบ้านผมขอแวะตลาดสักนิดนึงฮะ พอดีว่ามีร้าน ร้านหมูทอดร้านประจำแล้วผมชื่นชอบมากนะฮะ วันนี้ คือผมมาแต่ละทีได้มาไม่เคยทันนะหมดนะฮะ วันนี้ตั้งใจมาเลยฮะ เออ นะฮะ นี่ก็ นี่ยังเป็นกล้องติดหมวกอยู่เนี่ย จะติดหมวกแล้วก็เดินเข้าไปในตลาดเลยนะครับ <laughs> คนในตลาดงงมีมาทำอะไรเนี่ย ขี้เกียจทอด หมูทอดดีกว่า ไอ้เหี้ยหมูทอดปิด ไอ้เหี้ยหมูทอดปิด นั่นแหละฮะ ปิดครับ <laughs> ไม่ขาย โอ้โหเอ้ยเลย <laughs> เฮ้ยช้ำใจแล้ว โอ้นะครับตอนนี้แถมให้แล้วกัน อืมช้ำใจเดินกลับแบบ เฮ้ยนะ <laughs> ผิดหวัง <laughs> เออนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ MiXRR Today ในคลิปนี้นะฮะ ก็ยังไงก็ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ผมและก็พี่แมวดูก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า